ภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มต้นด้วยกลุ่มโจรสลัดที่กำลังค้นหาสมบัติ พวกเขาเข้าไปในถ้ำหลังน้ำตกและเริ่มข้ามสะพานเมื่อจู่ๆน้ำตกก็ตกลงมาและบางสิ่งก็ตกลงมา คนที่เหลือเดินต่อไปและค้นหาสมบัติที่ใจกลางสระน้ำ ขณะว่ายข้ามพวกเขาก็หายไปและเรือของพวกเขาก็หายไปด้วย เด็กชายตัวเล็กๆตะโกนหาพ่อของเขาที่ไปหาสมบัติ ตอนนี้เรากลับมาที่ปัจจุบันและเห็นโนบิตะและเพื่อนๆกำลังคุยกันเรื่องโครงการทางทะเล พวกเขาเริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับทะเล แต่โนบิตะกำลังอ่านเกี่ยวกับการล่าขุมทรัพย์โจรสลัดและเขาสนใจมันมาก เขาบอกโดราเอมอนว่าอยากล่าขุมทรัพย์ ตอนแรกโดราเอมอนปฏิเสธ แต่ในทีวีกำลังพูดถึงการล่าขุมทรัพย์ เขาก็ยอมรับมัน เขาหยิบแผนที่จำนวนมากออกมาและบอกว่าจะต้องชี้ให้ได้ว่าสมบัติอยู่ที่ไหนและมันต้องใช้เวลามาก แต่โนบิตะสุ่มชี้ไปที่จุดจุดหนึ่งและมันก็แสดงว่ามีสมบัติในทันที โนบิตะบอกว่าเขาจะไปตามชิซุกะมาผจญภัยด้วย เพื่อบอกว่าเราสามารถศึกษาเกี่ยวกับทะเลได้ จากนั้นโดราเอมอนก็เอาประตูไปไหนก็ได้ออกมา แต่โนบิตะห้ามไว้ เขาบอกว่าอยากสัมผัสความตื่นเต้นที่แท้จริง ดังนั้นพวกเขาจึงออกเดินทางทางเรือ โนบิตะบอกว่าเขาอยากอยู่ในพายุ และโดราเอมอนก็หยิบอุปกรณ์เพื่อสร้างพายุ พายุลูกใหญ่ก็เริ่มขึ้น โนบิตะตกใจกลัวและเห็นเรือโจรสลัด พวกเขากลับมาบ้านเพื่อรอให้พายุสงบ และโนบิตะบอกโดราเอมอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาบอกว่าโนบิตะอาจจะกำลังฝันอยู่ โนบิตะต้องการสร้างโจรสลัดจึงชวนใจแอนและซูนิโอะ ดังนั้นเขาจึงวางโปสเตอร์ไว้ในสวนสาธารณะ แล้วพวกเขาก็ตามไป พวกเขาก็ขึ้นเรือโจรสลัด ใจแอนบังเอิญกดปุ่มปืนใหญ่และยิงเรือของโดราเอมอน มันได้รับความเสียหาย ทั้งหมดจึงต้องขึ้นเรือโจรสลัด จากนั้นโดราเอมอนและคนอื่นๆก็พักผ่อนบนเกาะ ใจแอน ซูนิโอะ และชิซุกะว่ายน้ำ แต่โนบิตะว่ายน้ำไม่เป็น โดราเอมอนจึงมอบอุปกรณ์ให้เขา โนบิตะแปลงร่างเป็นเงือกและกระโดดลงไปในน้ำและเห็นเรือโจรสลัดอีกครั้ง แต่ไม่มีใครเชื่อเขา ในวันถัดมาทุกคนร่องเรือกันต่อ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โดราเอมอนก็เริ่มสร้างโปรเจคเตอร์สามมิติเพื่อแสดงสัตว์ในตำนาน พวกเขากลัวที่จะเจอเทพเจ้าแห่งท้องทะเลโพไซดอน แต่มันเป็นแค่ภาพลวงตา ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดสีเขียวก็ปรากฏตัวขึ้นและสร้างความเสียหายให้กับเรือ พวกเขาหลบหนีออกมาได้อย่างหวุดหวิดมาก จากนั้นก็มีน้ำไหลออกมาจากกระเป๋าของโดราเอมอน ทันใดนั้นพอเท่าเวลาก็ถูกเปิดออกกระเป๋าของเขาก็หายไป ทันใดนั้นพวกเขาก็มาอยู่หน้าเรือลำใหญ่และชนกับเรือลำนั้น โนบิตะตกเรือ ใจแอนจับมือโนบิตะเอาไว้ แต่แล้วเขาก็ถูกกระแสน้ำพัดหายไป เมื่อทุกคนฟื้นคืนสติทุกคนจะอยู่ในเรือ และเมื่อเห็นด้านนอกมีปืนใหญ่กำลังโจมตี การต่อสู้เกิดขึ้นบนดาดฟ้าและชิซุกะกำลังถูกจับเบ็ตตี้ช่วยชีวิตเอาไว้ โดราเอมอนเห็นหนูตัวหนึ่งจึงวิ่งหนีไปผลักกล่องดินปืนลงบนแผ่นกระดานและกระเด็นมันไปชนกับเรืออีกลำ โจรสลัดบนเรือก็ยินดีกับชัยชนะซะอย่างนั้น จากนั้นกัปตันเรือก็คุยกับพวกโดราเอมอนแต่ไม่เข้าใจภาษา โดราเอมอนมีอุปกรณ์เหลืออยู่เพียงไม่กี่ตัวและใช้วุ้นแปลภาษาจนสื่อสารกับกัปตันเรือได้ พวกเขาจำโนบิตะได้และเสียใจที่โนบิตะหายไป กัปตันแนะนำเบ็ตตี้หลานสาวของเขาและพวกเขากำลังจะไปตามหาน้องชายและพ่อของเธอ โดราเอมอนและคนอื่นๆพูดถึงโนบิตะและในตอนเย็นพวกเขาก็ไปถึงเกาะสมบัติ ในขณะเดียวกันโนบิตะได้รับการช่วยเหลือจากโลมาสีชมพูและเขาอยู่บนเกาะสมบัติซึ่งเขาได้พบกับแจ็ค พวกเขาไม่เข้าใจกันแต่แนะนำตัวและแจ็คพาเขาไปที่ที่ซ่อน เขาขว้างมีดใส่เท้าของโนบิตะแต่เพื่อฆ่าแมงมุมพิษ พวกเขาก่อไฟและกินอาหารกัน พวกเขาไปค้นหาผลไม้และโนบิตะถูกเถาวัลย์โจมตี แจ็คช่วยเขา แจ็คถูกต้นไม้โจมตีและโนบิตะช่วยเขา แล้วทั้งสองก็วิ่งหนีกันไปถึงชายหาด กัปตันประกาศว่าพวกเขาจะไปที่เกาะนั่นในเช้าวันรุ่งขึ้น โนบิตะมีความฝันว่าสามารถว่ายน้ำได้และมันล่องลอยไปทางโดราเอมอนที่กำลังจะมา แต่โดราเอมอนพาแจ็คกลับบ้านเท่านั้น ไม่สนใจเขาเลย เขาตื่นขึ้นคิดถึงความฝันและหลับไปอีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้นผู้คนบนเรือลงจากเรือ ใจแอนและซูนิโอแขวนเสื้อไว้เป็นเครื่องบ่งชี้ให้โนบิตะรู้ว่าพวกเรามาช่วยแล้ว แจ็คเห็นเรือและเดินทางไปยังจุดลงจอดเรือนั่น โนบิตะเห็นเสื้อของเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนของเขาถูกจับตัวไป โลมาพาแจ็คและโนบิตะผ่านแม่น้ำและเข้าไปในป่าลึก ปาร์ตี้โจรสลัดเริ่มค้นหาพวกเขา ระหว่างทางก็เจอผลไม้เข้าทำร้าย พวกเขาเริ่มวิ่ง แต่ก็ถูกโจมตีโดยอูฐบินได้ และบางคนก็ตกลงไปในหลุม แมงมุมบินโจมตีเข้ามา จากนั้นโจรสลัดสองคนก็ตกลงมาเพื่อหนีพวกมัน คนที่เหลือไปถึงถ้ำในน้ำตก การเดินทางไปน้ำตก พวกเขาค้นหากันต่อ ทุกคนดำเนินต่อไปและพบลูกบอลไฟสีชมพู มีเสียงปรากฏว่ายินดีต้อนรับสู่นรก โจรสลัดติดตามกล่องสมบัติและจริงๆแล้วมันคือกับดักและก้อนหินตกลงมาบนพวกเขา โดราเอมอนจำได้ว่ามันเหมือนเกมในศตวรรษที่ ยี่สิบ พวกเขาข้ามสะพาน โดราเอมอนจำได้ว่ามันจะตกและตกลงไปในแม่น้ำและมีคนร้ายโจมตีพวกเขา โลมาพาโนบิตะและแจ็คผ่านท่อและไปถึงฐาน แต่โนบิตะและแจ็คก็โดนจับกุม พวกเขาถูกนำตัวไปยังคุก โนบิตะและแจ็คได้พบกับโดราเอมอนอีกครั้ง แจ็คและเบ็ตตี้เห็นพ่อของพวกเขา พวกเขาจะแนะนำให้รู้จักกับแคช แคทบอกว่าเขาสร้างสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อขายเอาเงิน ก็ยังบอกอีกว่าด็อกเตอร์โคนได้สร้างพวกมันขึ้นมา เขาแสดงให้เห็นว่าเขาสร้างสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ เขาบอกว่าเขามีสิ่งกีดขวางที่สร้างขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงหน่วยตำรวจกาลเวลา จากนั้นเขาก็จับทุกคนใส่ในคุกไฟฟ้า พวกเขาพยายามที่จะหลบหนี แต่ไม่รู้ว่าจะหลบหนีกันอย่างไรดี โจรสลัดสองคนที่ยังไม่ถูกจับกุม และหนึ่งในนั้นขโมยชุดการ์ดและมาช่วยทุกคนที่คุก พวกเขาปลดปล่อยทุกคนและวางแผนกันโดยแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งจะช่วยโลมาและอีกส่วนจะไปช่วยเพื่อนโจรสลัด โจรสลัดที่ปลอมตัวเป็นการ์ดพาพวกเขาลงลิฟต์ กลุ่มโดราเอมอนเข้าไปในห้องของด็อกเตอร์ จากนั้นกิงกาก็โจมตีแจ็คและโนบิตะก็ช่วยเขาเอาไว้อย่างเทพอ่ะ อีกกลุ่มหนึ่งได้ปลดปล่อยโจรสลัดคนอื่น โดราเอมอนเห็นด็อกเตอร์ทดลองกับโลมา โนบิตะทำลายระบบควบคุม พวกเขานำโลมาและออกจากเกาะ โดราเอมอนบอกว่าพวกเขาต้องช่วยสัตว์ไม่ให้ถูกขายออกไป โนบิตะกับโดราเอมอนขึ้นไปข้างบน ขณะที่คนอื่นๆเข้าไปข้างใน แคทปล่อยช้างเสือและมันเริ่มจู่โจม และซูนิโอะก็ขว้างขนมโมโมทาโร่ซึ่งทำให้มันรู้สึกท้องเสียวิ่งหนีไปเข้าห้องน้ำ โดราเอมอนไปถึงฐานเป็นยอดเขาขนาดใหญ่ และโดราเอมอนใช้การเติบโตของเถาวัลย์เพื่อไปถึงยอด แคทปล่อยแรดจระเข้มันเข้ามาโจมตี และชิซุกะก็ใช้เครื่องสะกดจิตทำให้ก้อนหินรวมตัวกันเป็นโกเลมเพื่อต่อสู้กับแรดจระเข้ โดราเอมอนและโนบิตะตกลงบนยอดหอคอยและตกลงไปที่ห้องที่มีแคทอยู่ จากนั้นใจแอนก็หยิบไมค์คาราโอเกะออกมาแล้วร้องเพลงทำให้สัตว์ประหลาดล้มลงแน่นิ่งไป จากนั้นสัตว์ประหลาดรีเบลก็โผล่มาโจมตีพวกเขา รัฟฟินมาช่วยพวกเขากับเพื่อนๆของเธอและช่วยชิซุกะ พวกเขากระโดดขึ้นไปบนเรือ พวกเขาไปที่เรือและปาโลมารัฟฟินบอกวิธีควบคุม จากนั้นโซนิโอก็เรียนรู้ที่จะใช้มันและจู่โจมรีเบลด้วยขีปนาวุธทำให้มันสงบไป โนบิตะและโดราเอมอนขจัดบาเรียที่อยู่รอบๆเกาะนี้ได้ รีเบลโจมตีพวกเขาอีกครั้งและทำลายฐานทั้งหมด โดราเอมอนและแคทตกลงไปในท้องของมัน และแคทบอกโดราเอมอนว่าเราจะตาย โดราเอมอนบอกว่าฉันจะไม่ตายเพราะฉันเป็นหุ่นยนต์ พวกเขาเถียงว่าเป็นความฝัน อุปกรณ์ที่บอกว่าไม่ใช่ฝันก็ไปบีบท้องของสัตว์ประหลาด จากนั้นโดราเอมอนและแคทก็ถูกคายทิ้งออกมา รีเบลหนีไปทำให้เกิดรูขนาดใหญ่และฐานเริ่มจม และรัฟฟินเรียกหน่วยลาดตระเวนเวลาและทุกคนก็หนีออกไปด้านนอก ตำรวจกาลเวลาจับแคท โนบิตะถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสัตว์ประหลาดเหล่านี้ พวกเขากล่าวว่าพวกมันจะกลับสู่สภาวะปกติ แต่รีเบลที่ยังหาไม่เจอ มันจะถูกทิ้งไว้ที่นี่ให้กลายเป็นตำนาน พวกโดราเอมอนอำลาเหล่าโจรสลัดท่ามกลางน้ำตา เรื่องราวจบลงโดยกัปตันโบกมือลาโดราเอมอนและผองเพื่อน